สวัสดีค่ะ ป้าออนนะคะ มาลุ้นนะคะว่าปีใหม่เนี่ยป้าออนจะมีของขวัญอะไรให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ มานะคะมามาตามป้าออนมานะคะ นี่นะคะ ป้าออนได้เตรียมไว้ ไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะปีใหม่นี้นะคะ นี่นะคะ เป็นผ้าขนหนูนะคะ ป้าออนจะเอาไปแจกให้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ อยู่ทางบ้านนะคะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มี มีผ้าถุงด้วยนะคะนี่ค่ะ มีหลากหลายสีนะคะ หลากหลายสี ผ้าถุงค่ะ นี่นะคะ นี่ผ้าถุง นี่ค่ะผ้าถุง ผ้าถุงหลากหลายสีค่ะ ถือไปให้คนเฒ่าคนแก่นะคะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ นี่นะคะ ป้าออนจะไปแจกให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นญาติพี่น้องกันนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ถึงจะเล็กจะน้อยมันก็เป็นสินน้ำใจของป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ เครือญาติทุกๆคนนะคะ เป็นลุงป้าน้าอานะคะ ป้าออนก็จะไปแจกท่านทุกปีนะคะ ปีใหม่นี้ป้าออนก็ได้เตรียมไว้แค่นี้ละค่ะ เราเรามีน้อยเราก็ทำทำน้อยนะคะเนาะ ป้าออนว่าคงจะไม่เป็นอะไรนะคะก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรให้ ให้ท่านนะคะ ลุงป้าน้าอานะคะ มีผ้าขนหนู โหลหนึ่ง ก็สิบสองผืนนะคะแล้วก็ผ้าถุงอีกสิบสองผืนนะคะโหลหนึ่งนะคะ ป้าออนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ตามแรงแรงศรัทธาของเรานะคะ เรามีใจที่ว่าจะหยิบยื่นให้ ให้ทุกคนที่เป็นเครือญาติพี่น้องนะคะ ลุงป้าน้าอาเนาะ อยู่บ้านนอกเราก็ไม่ได้ว่าจะร่ำจะรวยอะไรลูกหลานกลับกรุงเทพแต่ละทีก็ เป็นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์อย่างนี้นะคะป้าออนก็จะเตรียมไปอย่างนี้ละค่ะ ติดไม้ติดมือเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ สินน้ำใจป้าออนนะคะ ปีใหม่นี้ก็ มีมีแค่นี้แหละค่ะ ที่จะหยิบยื่นให้ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ นี่นะคะ ป้าออนก็ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆทท่านนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดเข้ามาดูช่องป้าออนนะคะ ว่าปีใหม่นี้ป้าออนจะมีอะไรให้ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม ติดตามช่องป้าออนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ